หมอช้างเผย 14 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสย้ายครั้งสุดท้าย ชี้4ราศีดวงชะตาดีขึ้น สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีเรื่องเกี่ยวกับ 4 ราศีที่จะมีเกณฑ์ดวงชะตาดีขึ้น จากอิทธิพลของการย้ายของดาวพฤหัส จะมีราศีใดนั้น รับฟังได้ที่คลิปนี้ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ในวันที่ 12 พฤศจิกายน หมอช้าง ทศพรศรีตุลา โพสต์ Facebook เผย ดาวพฤหัสจะเปลี่ยนแปลงย้ายครั้งสุดท้ายของปี ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ โดยจะมีผลให้ผู้ที่เกิดราศีมังกร กรกฎ มีน และพฤษภ ดวงชะตาจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งนี้หมอช้างระบุว่าวันที่ 14 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสย้ายราศีครั้งสุดท้ายของปี การย้ายครั้งนี้จะส่งผลให้ผู้ที่เกิดราศีมังกร กรกฎ มีน และพฤษภ ดวงชะตาจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แนะนำวันที่ 14 นี้ให้ไปขอพรที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพ หรือที่จังหวัดของเราก็ได้ เพื่อให้เป็นการเริ่มต้นดวงใหม่ด้วยความเป็นมงคล หรือจะทำบุญอื่นๆ ตามที่แนะนำไว้ด้วยก็ได้ ดาวพฤหัสยังมีความหมายถึงผู้ใหญ่และบุพการี การแสดงออกถึงความกตัญญูก็เป็นสิ่งช่วยให้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าได้เช่นกันครับ หมอช้างกล่าว วันนี้ทางช่องมีเคล็ดลับมาบอกถึงวิธีการบูชาดาวพฤหัสนะครับ 1. สวดมนต์และบูชาพระพุทธรูปที่บ้านด้วยดอกดาวเรือง สีเหลืองเป็นสีของวันพฤหัสบดี 2. ขอพรที่ศาลหลักเมืองให้เป็นหลักชัยกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ 3. ทำบุญถวายสังฆทาน ขอพรพระพุทธรูปปางสมาธิ ซึ่งเป็นปางประจำวันพฤหัสบดีนะครับ ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจาก TNN ออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นคำแนะนำออกมาจากโหรชื่อดังหมอช้างนั่นเองสำหรับ4ราศีที่จะมีเกณฑ์ชะตาดีขึ้นจากอิทธิพลของการย้ายของดาวพฤหัส อย่าลืมไปทำบุญและทำความดี ไม่ว่าจะราศีไหน ความดีย่อมส่งผลให้เราได้ดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ